พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอตอนที่37เรื่องพระพุทธบิดานิพพานในการต่อมาขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่นักกูตาคารสาลาป่ามหาวัน ใกล้กรุงเวสาลีทรงทราบว่าพระเจ้าสุโธทนะพระพุทธบิดาประชวนหนักอาศัยที่ทรงเพียบพร้อมด้วยกตัญญูกตาเวทิตาธรรมจึงเสด็จไปก,กรุงกบิลพัทเพื่อเยี่ยมพุทธบิดาพร้อมด้วยพระสาวกเป็นจํานวนมากทรงบําเพ็ญปิตุปทานธรรมถวายการพยาบาลตามพุทธวิสัยพระเจ้าสุโธทนะได้รับการบีบคั้นจากอาพาธกล้าเกิดทุกขเวทนายิ่งนัก มีพระอาการทุรนทุรายหมดสติพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกพระหัตต์ตั้งพระเถรทิ่ฐานจิตบำบัดโรคาพาดแล้วทรงลูบลงที่พระเศียรพระเจ้าสุทโธนะขณะนั้นอาพาธที่พระเศียรก็ทุเลาลงด้วยพระพุทธบารมีพระนันทเถระยกพระหัตตรูปที่พระหัตต์เบื้องขวาอาพาธกล้าข้างขวาก็ทุเลาลงพระอานท์ยกหัตตลูปที่พระหัตต์เบื้องซ้าย อาพาธกล้าเบื้องซ้ายก็ทุเลาลงสมเนรราหุนยกหัดรูปที่พระปิสดางอาพาธกล้าที่พระปิสดางก็ทุเลาลงพระเจ้าสุทโธนะทรงสำราญพระวรากายคลายจากทุกขเวทนาอันสาหัสเสด็จลุกขึ้นประทับนั่งถวายบังคมพระบรมศาสดาด้วยความซาบซึง้งในกตัญยุตตาที่ทรงเสด็จมาอนุเคราะห์ในสมัยใกล้จะสวรรคต พระพุทธองค์ทรงสแสดงอนิจจตาที่ทำสูตรโปรดพระพุทธบิดาว่าสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ทำทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นย่อมเหมือนายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งพระนิพพาน พระพุทธบิดาทรงเจริญวิปัสนาตามกระแสพระธรรมเทศนาทรงบรรลุพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมพิธาพระราชาเกิดปีติสมนัตทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระองค์ผู้เจริญโยมได้พ้นจากเครื่องผูกคือสงสารแล้วชีวิตของโยมเหลือน้อยโยมจากนิพพานในวันนี้พระเจ้าสุโธทนะทรงพิจารณาเห็นพระชนมายุของพระองค์ถึงการอวสานเพียงนี้จึงทูลลาพระบรมศาสดา ลาพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสิ้นแล้วเสด็จนิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานบนพระแทน่นบรรทมภายใต้สวตชฉัตรนั่นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปาราบธรรมสังเวชโอวาทพิสุทั้งหลายว่าพวกเธอจงดูพระพุทธบิดามรณธรรมมิได้ละเว้นต่อพระองค์เลยสัตว์ทั้งปวงมีความตายเป็นธรรมดามีความตายเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นความตายไปได้พวกเธอ อย่าได้พากันประมาทเลยชินนมหานิฐานหน้า210-215กล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอำานยการพระศพในฐานะที่พปรง่งเป็นพระโอรสและเป็นพระญาติผู้ใหญ่โปรดให้พระมหากัปปะสปเรีระไปตรวจสถานที่บริสา,านจิตกาทานเพื่อถวายเพลิงพระศพพระพุทธบิดาโปรดให้พระสารีบุตร จัดถวายน้ำสงพระศพตามขติยราชประเพณีอันเชิญพระศพไปบริสถานนากิตกาทานอย่างสมพระเกียรติพระมหากษัตริย์เท้าสกเทวราชแวดล้อมด้วยมูเทวดาทรงกระทําประทักศิณกิตกาทานพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับไฟแจ้วมณีจากพระหัตของเท้าสกเพื่อถวายเพลิงพระศพพระบรมศาสดาทรงเป็นประธานจุดเพลิงถวายพระศพพระพุทธบิดาพระประยุรญาต และมหาชนทั้งหลายต่างพากันโศกเศร้าพิล่าบร่ำให้ปริจเวทนาการพระบรมศาส,สดาตรัสอนิจจตาที่ธรรมสูตรซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อระง,งับความเศร้าโศกแห่งมหาชนมีผู้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากพระประยุรญาตท,ทั้งหกแควนต่างประชุมกันบำเพ็ญกุศลมหาทานณน,นครของตนอุทิศถวายแด่พระเจ้าสุทโธทนะด้วยความเคารพและความอาลัยอย่างยิ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยหมู่ภิกษุได้เสด็จไปยังสถานที่พระประยุรญาตินิมนต์ไว้ทุกแห่งทรงอนุโมทนาแล้วทรงภาสิทว่าเหล่าชนที่มีปัญญาพึ่งถวายทานในทักขิณน,นยบ,บุคคลเพื่ออุทิศให้แก่เหล่าญาติด้วยความกตัญญูการเศร้าโศกหาสำเร็จประโยชน์แก่าญาติผู้ล่วงรับไปแล้วนั้นไม่ ขุทกนิกายสุตตนิบาตสัมมาปริภาชนิยสูตรหน้า339กล่าวว่าขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่นิโครธารามนั้นเหล่าสากยะและโลกิยะที่ตั้งหลักแหล่งอยู่สองฝั่งแม่น้ำโรฮินีวิวาทกันเรื่องแย่งน้ำเข้านาพระราชาทั้งสองฝ่ายยกพลมาประชิญหน้ากันเช่นกับสงครามพระพุทธองค์ทรงทราบได้เสด็จไปห้ามแล้วตรัส อตตะทันทสูตรว่าภัยได้เข้ามาถึงพวกเราแล้วเพราะความวิวาทกันเช่นนี้เหมือนปลาในแอ่งน้ําน้อยที่ต่อสู้กันด้วยตันหาและทิฐิแล้วตรัสพันธนาชาดกทุตุพายะชาดกและแลกตุกิกะชาดกเพื่อระง,งับการวิวาทตรัสโรคขรรมชาดกและวัตกะชาดกให้สองฝ่ายเกิดความสามัคคีพร้อมเพรียงกันอุปมาด้วยเรื่องของนกกระจาบความว่าเมื่อนกทั้งหลาย มีความสามาคัคคีพร้อมเพลียงกันย่อมพาตาขายไปได้แต่เมื่อใดนกเหล่านั้นทะเลาะก,กันภายจากการติดตาขายของนายพรานย่อมเกิดขึ้นพวกเธอจงทำกิเลสให้เหือดแห้งพึงเป็นผู้มีสติตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเพื่อกำจัดทุลีทั้งหลายจยากอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขสืบไปกษัตริย์เหล่านั้นได้สดับพระธรรมเทศนาแล้วเกิดธรรมสังเวชพากันทิ้งอาวุธ ยืนนมำมศก,การพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวกันว่าหากพระบรมศาสดาไม่เสด็จมาพวกเราก็จะฆ่าฟันซึ่งกันและกันจนเลือดไหลนองเป็นแม่น้ํากษัตริย์ทั้งสองพระนครจึงถวายราชกุมารฝ่ายละ250องค์ให้บรรพชาอุปสมบทพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานเอหิภิคุอุปสัมปทารุวงขึ้นแต่วันนั้น พระบรมศาสดามีภิกษุราชกุมารเหล่านั้นตามเสด็จเที่ยวบินทบาตไปในพระนครทั้งสองพระพุทธองค์ทรงทราบถึงความกระสันใคร่จะศึกของราชกุมารเหล่านั้นจึงพาภิกษุทั้งหมดไปยังภูเขาเหิมะพานทรงชี้ให้เห็นความงดงามของสถานที่อันน่ารื่นรมของภูเขานั้นด้วยอนุภาพของพระองค์ขณะนั้นนางนกดุว์สวยงามสองตัวคาบท่อนไม้ที่ปลายทั้งสองข้าง ให้นกสามีเกาะอยู่ตรงกลางบินผ่านมาภิกูุเหล่านั้นอัศจรรย์ใจยิ่งนักจึงกราบทูลถามพระพุทธองค์ตรัสกุณาราชาดกทรงชี้เห็นโทษของมาตุคามเมื่อจบสัจจกถาความกระสันในมาตุคามของพิกูุเหล่านั้นสงบลงรูปที่บชก่อนได้บรรลุอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบันตามลำดับไม่มีปุถุชนหรือพระอรหันกรูปเดียวจากนั้นพระพุทธองค์ทรงพาภิกษุเหล่านั้น กลับไปยังป่ามหาวันทรงแสดงธรรมแก่พิสุเหล่านั้นอีกเพื่อประโยชน์แก่มากเบื้องสูงขึ้นไปพระพริสุเหล่านั้นเจริญวิปัสนาได้บรรลุพระอรหันต์ในวันนั้นนั่นเองเทวดาทั้งหลายทราบว่าพระบรมศา,าสดาประทับอยู่หน้าป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัทพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูปล้วนเป็นพระอรหันต,ต่างพากันมาเฝ้ากล่าวว่าวันนี้เป็นมหาสมัยในป่าใหญ่ พวกเราจะกไปประชุมกันเพื่อเห็นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ผู้ชนะมารแล้วพระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเหล่าพระภพมและเทวดาทั้งหลายมาประชุมกันเช่นนั้นจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าใดที่มีแล้วในอดีตกาลหรือที่จะมีมาในอนาคต,ตกาลเหล่าเทวดาทั้งหลายจะกมีการประชุมกันเพื่อเห็นพระบรมศาสดาเหมือนเทวดาทั้งหลาย มาประชุมกันเพื่อเห็นเราในบัดนี้แล้วทรงแสดงมหาสมัยสูตรจบพระธรรมเทศนาเทวดาทั้งหลายได้บรรลุมากผลมากมาย